อืม ละเอียดละเอียด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เจอกันเช่นเคยครับ คลิปนี้มาอยู่ร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับ ร้านที่ใครๆก็รู้จักนะครับ
อืม
แต่คลิปนี้เราจะมานำเสนอน้ำนะครับ เราจะมาหาตัวแทนจำหน่ายนะครับ
อืม
รับสมัคร
รับสมัคร
รับสมัครตัวแทนจำหน่าย นี่ครับกำลังกินอยู่เลยครับน้ำช่างดำ
มีสองแบรนด์
มีสองแบรนด์นะครับของพี่ดำนะครับ มีสองแบรนด์
มีสองแบรนด์มีแบรนด์บุรีรัมย์
ลูกค้าอยากได้แบรนด์ตัวเองก็ได้นะครับ
ทำเป็นแบรนด์ตัวเองก็ได้
เดี๋ยวให้แกคุยรายละเอียดให้ฟังนะครับ ถ้า สนใจที่ จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
จะ เป็นตัวแทนจำหน่าย ก็มีสองแบรนด์
เดี๋ยวให้แก
มีสองแบรนด์
นำเสนอให้ดูนะครับ
มีแบรนด์บุรีรัมย์ อันนี้
นี่แบรนด์บุรีรัมย์นะครับ
แบรนด์ช่างดำนี่
แบรนด์ช่างดำครับผม
มีสองอันอย่างนี้ ก็ เราทำแบรนด์ตัวนี้สองตัวนี้เราทำราคาส่งตอนนี้เราจัดโปรโมชั่น
ครับ
ส่งไปที่ร้านค้าอยู่ประมาณ27 บาท
27 บาทนะครับท่านผู้ชม
ส่งถึงบ้านรัศมีจากบ้านช่างดำไปไม่เกิน100 กิโลเมตร
ไม่เกิน 100 โล
ส่งแพ็คละ 27 บาท
ครับผม
แต่เวลาเขาขายปลีกเขาจะขายอยู่ประมาณ3แพ็คร้อย
แล้วถ้าไกลๆล่ะครับ
ไกลๆเราไม่ส่งเราไม่รับทันแล้วก็ไม่ได้ส่งเอาเฉพาะรัศมีก็ถึงคูเมืองถึง
ก็ 100 โล
เมืองสุรินทร์ไม่เกิน100 โลจากจุดนี้
ครับผม
ประมาณนี้
คือรายละเอียดก็โทรมาหาพี่ดำได้เลยนะครับ
อยากจะทำแบรนด์เราก็ทำให้ก็งบประมาณครั้งแรกอยู่ประมาณ
มีแบรนด์ครับ
20,000 กว่าบาทเขาเรียกว่าแฟรนไชส์แต่ใช้ชื่อตัวเอง
ใช้ชื่อตัวเองนะครับ
ครับเป็นทำแบรนด์ของตัวเองเป็นแฟรนไชส์แล้วก็ส่งให้
อย่างก็ผมอยากทำก็แบรนด์วีระดั้มแต่ง
วีระดั้มแต่งก็ใส่เข้าไป
นี่ใครอยากได้ก็มาทำแบรนด์เอาเองนะครับ
ก็ส่ง ครับก็ทำส่งแต่ถ้า
เดี๋ยว พี่ดำจะทำให้
ใช่ออกแบบแบรนด์มีอย.มีอะไรให้หมดเลย
หมดเลยพร้อม
งบประมาณ 20,000 กว่าขั้นแรก500แพ็คแรก ประมาณ 20,000 กว่า
ล็อตแรกนะครับ
ประมาณนี้
ตอนแรกก็ประมาณ 20,000
25,500ครับผม
ต่อไปทีนี้ก็เราก็
แพ็คก็500 แพ็คก็10,000
แพ็ค
กว่าบาท 14,000 14,000 14,000 14,000ไปเรื่อยๆ
500 แพ็คนะครับ
500 แพ็ค
รอบแรก
เนี่ยรอบแรก ประมาณนี้
ก็ถูกดีนะครับ
ก็ถูกที่สุดในเขตนี้นะในเข
ในเขตนี้แล้วนะครับ
ตบุรีรัมย์เราเนี่ยถือว่าแบรนด์ของเรานี่ถูกที่สุด
ครับ
ถูกที่สุดเลยเช็คราคาได้นะครับ
น้ำดื่มก็รสชาติดีนะผมลองแล้วครับ
รสชาตินี่ดีแน่นอนถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องขายครับปิดร้านเลย
ครับผมลองละ <laughs> วีระดั้มแต่งรับรองครับรสชาติดีมากเลย
รับรองครับ เนี่ยรสชาติดีกินประจำ
กินประจำนะครับเอาไปประจำเดี๋ยวก็
ครับผม
มาก็เอาไปตลอด
เรากินอยู่ทุกวันอยู่แล้วเรารู้
ครับ
มันเป็นยังไง เป็นน้ำดื่มที่อยู่ขุดมาจาก ใต้เขาใต้ดิน ติดภูเขาสวาย
ติดภูเขานะครับ
น้ำดื่มภูเขาไฟก็ได้
เหมือนน้ำแร่เลยเนาะ
เหมือนน้ำแร่ครับครับผม ค่า pH ก็7จุดกว่าถึง8จุดกว่าค่า
เรา
pH น้ำแร่นี่ค่า pH เขาจะสูง
ครับ
ครับ
ใครสนใจก็มานะครับ
อันนี้ก็ รสชาติเหมือนน้ำแร่ ครับ
รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ก็
ตัวแทนของพี่ดำ มาเลยนะครับ
พอมีรายได้ครับ พอได้พอเขาร้านค้าเราก็มีน้ำคอยบริการลูกค้าเราก็ได้เงินด้วยได้บริการลูกค้าในราคาที่ถูกด้วยอันนี้คือสิ่งที่เรา
ใช่ครับ
อยากได้ ได้ connection เราเอาน้ำไปขายเราก็ได้ connection ไปเรื่อยๆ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 ต่อไปเราจะขายอะไรก็
ครับ
ขายดี
ขายดี
ครับผม น้ำทุกคนต้องกิน คนแก่ก็กินเด็กก็กินผู้ใหญ่ก็กิน
กิน
กินทุกวัยตั้งแต่เกิดมาก็ต้องกิน
น่านะใช่
<laughs> จนจะตายนี่ยังเอาขวดน้ำไปอีก
<laughs> กินตลอดครับ
ก็ตายไปแล้วยังต้องกรวดน้ำอีกโอ้
ส่วนมากนี่
โอ้
ส่วนมากคนนิยมกินน้ำขวดแล้ว
ใช่
สะดวกสบายดี
เดี๋ยวนี้กินน้ำขวดเพราะว่าโควิดมาเนี่ยคือเขาต้องการให้แยก
ครับ ครับนักเรียนก็พกน้ำขวดไปโรงเรียนทุกวันนี้
ไม่ใส่แก้ว เด็กนักเรียนต้องมีน้ำขวดใส่ส่วนตัวเลยขวดเล็กเราก็มี
ครับผม
ขวดเล็กขวดเล็ก350 มิลก็มี
ขวดเล็กก็มีนะครับท่านผู้ชมนะ
ประมาณนี้
ขวดเล็กนะครับ
โรงงานเราลงทุนไป30 กว่าล้านนะครับ เราทำขวดเองด้วยเราผลิตขวดเองถังก็มี65
ก็ถัง ไอ้ถังก็มีเนาะ
บาท ถัง
ถังมีขายนะครับนี่ ใส่แบรนด์ตัวเองก็ได้ครับ
ใส่แบรนด์ครับ65 บาทพร้อมสกรีนแบรนด์เลย
นี่พร้อมสกรีนแบรนด์เลย
อันนี้ขวดเล็ก นี่บุรีรัมย์นี่ช่างดำ
บุรีรัมย์โอ้ นี่ครับ
เท่มากเลย ราคาเท่ากัน
ครับ
ก็เด็กๆที่ไปโรงเรียนก็จะประมาณนี้ ครับ ราคาส่งก็แค่27 บาท ถ้าตอนนี้นะครับ
ก็ถ้า ครับก็ถ้าอยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ก็เบอร์โทรพี่ดำเลยนะครับ
เบอร์โทร 0807281054 หรือ search Google เลยว่าร้านช่างดำบุรีรัมย์ search ไปที่ Google เลย
ครับ
ร้านช่างดำบุรีรัมย์ปุ๊บมันจะขึ้นเบอร์มาให้เลย
โอเคนี่
ขึ้นหน้าผมมาให้เลย
ขึ้นหน้าพี่ดำมาเลยนะ <laughs> ทั่วโลกเลยอะ
ครับผม ออนไลน์ทั่วโลกเลย ครับอยู่ที่ต่างประเทศก็พิมพ์ว่าช่างดำบุรีรัมย์ก็ขึ้น
search ไปเลยครับช่างดำบุรีรัมย์ครับถ้าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
search เลย ครับมันจะบอกตำแหน่ง บอกทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยครับมีเมียกี่คนมีลูกกี่คน บอกหมดครับผม
<laughs> บอกหมดครับ
ครับ
อ่ะ
จีบได้ครับตอนนี้จีบได้
ท่านใดสนใจแบรนด์นะครับอย่าลืมนี่เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะนี่
ครับผลิตแบรนด์น้ำดื่มแล้วก็มีน้ำดื่มราคาส่ง
เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ
ครับ
จะหาเสียงก็มาสร้างแบรนด์เอา
มีอาชีพ อยากหาเสียงก็ทำแบรนด์ได้ครับผม
<laughs>
ร้านค้าที่อยากมีแบรนด์เกิดมาชาติหนึ่งอยากจะมีแบรนด์ของตัวเองก็
ใช่ ครับ
ลองดูได้
ลองดูได้นะครับ
งบประมาณแค่20,000 กว่าบาท
ครับ
ชื่อเราก็จะอยู่ในนี้เลย
ในนี้เลยนะครับนี่ตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างเห็นไหม
ครับผมนี่ตัวอย่าง เป็นไงล่ะ
ของพี่ดำนะครับ ตัวอย่างของอาเซียนะครับ
ขวดเล็กนี่
น้ำ อ่ะ
เราก็มีอย่างนี้
นี่อันเล็กก็มี
อะไรมันจะกระทัดรัด
เห็นไหม
น่ารักตบมุบตบมุบ
น่ารัก <laughs> นี่
ตุมิตุมิ
อ่ะ
แบบนี้
ก็ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรเลยนะครับเอาเบอร์โทรอีกรอบ
ใจก็ทักมา เบอร์โทร 0807281054
เย้ งวดนี้ครับท่านผู้ชมรวยแน่
ธรรมดาที่ไหน
<laughs> ธรรมดาที่ไหนครับ
นี่น้ำเรามีเยอะน้ำเราผลิตวันละประมาณที่ตอนนี้เราผลิตวันละประมาณ 10,000 แพ็ค
โอ้โห
10,000 แพ็ค
ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาครับ
ต่อไปก็จะหลายหมื่นแพ็คเลยครับ
โรงงานเรา30 กว่าล้าน
โอ้
ผลิตขวดด้วย
ครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพโรงงานเนาะ
ครับ มีใช่
ในการผลิตเนาะ
มีกระบวนการผลิตให้ดูด้วย
ครับเดี๋ยวจะให้ดูในกระบวนการผลิตท้ายคลิปเนาะ
นะครับ น้ำดื่มภูเขาไฟ
ครับผมอ่ะ
เอาสวาย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
คือเป็นธุรกิจใหม่ของท่านผู้ชมเลยนะครับ
ครับผม
ถ้า เป็นตัวแทนจำหน่ายนี่โอ้ได้หลายตังค์นะเราไปขาย3แพ็ค100ก็ได้
ครับขาย 300ก็มี่กำไรทำน้ำดื่มไม่ขาดทุนครับถ้าเกิดขาดทุนนี่เอามาคืนเลยครับ
นี ครับผม ครับผม
เอาน้ำมาคืนเลยครับผม ครับรับประกันนะครับ
โอ้ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆนะครับพี่ดำนำเสนอนี่นะครับ
ถูกที่สุดในภาคอีสานก็ว่าได้
ถูกที่สุดนะครับ
ครับผม
ถูกที่สุดคือที่นี่เลยครับ
ราคา ที่นี่ที่เดียว
อ่ะเพิ่มเติมเดี๋ยวจะลง ฐานการผลิตให้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงเนาะท้าย
กระบวนการผลิตต่างๆว่ามันเป็นยังไงยังไง
กระบวนการผลิตท้ายคลิปเนาะ
รายละเอียดก็อยู่ในดำแต่งวีระดำแต่งเลย
ครับ <laughs> โทรมาบอกแกเลยนะครับว่ามาจากช่องวีระดั้มแต่งแกจะแถมน้ำไหม
แพง
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ